กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Gift Winner ทาง Giffarine Channel ค่ะ และตอนนี้ค่ะเราจะยังอยู่กับคุณบุญโรมสอนสุภาพ ผู้บริหารระดับ Paradise ของเราค่ะ ซึ่งในไม่อีกกี่นาทีนี้นะคะ คุณบุญโรมจะต้องขึ้นเวทีไปบรรยายให้กับสมาชิกของเราได้ฟังกันแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่ทราบว่าคุณบุญโรมรู้สึกยังไงบ้างคะ
ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ
หัวข้อในการบรรยายในวันนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าที่เตรียมมาให้กับสมาชิกของเรา คือหัวข้ออะไรคะ
หัวข้อก็คือความสม่ำเสมอจะนำพาไปสู่ความสำเร็จค่ะ
ความสม่ำเสมอจะนำพาไปสู่ความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
หัวข้อนี้นี่มาจากการทำงานประสบการณ์ตรงของคุณบุญโรมเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นคนที่อย่างที่บอกก็คือว่าไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วเป็นคนถามว่าเก่งไหมไม่เก่งเลยนะคะ แต่ตัวตัวดิฉันเองเนี่ยจะเป็นคนเรียนรู้สม่ำเสมอนะคะ
อืม
เรียนรู้ทุกที่ที่มีโอกาสนะคะ
ค่ะ
ก็จะไปนะคะ แล้วก็จะทำงานสม่ำเสมอนะคะ ตลอดระยะเวลาการทำธุรกิจกิฟฟารีน หก ปีนะคะ ทำให้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วค่ะ
ในระดับหนึ่งแล้ว แสดงว่าในอนาคตมีการวางเป้าหมายไว้ใกล้ๆว่าจะต้องเลื่อนตำแหน่ง
แน่นอนค่ะนะคะ
อ่าแน่นอนนะคะ
ก็ที่วางเป้าหมายไว้นะคะ อีกไม่นานนะคะ ประมาณปีหน้านะคะ ต้นต้นปีหน้าจะขึ้นตำแหน่ง Exclusive Paradise ค่ะ
นะคุณผู้ชมรอดูนะคะ คุณบุญโรมของเรากับตำแหน่งใหม่ Exclusive Paradise ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะ อยากทราบว่าหัวใจหลักสำคัญค่ะ ที่คุณผู้ชมของเรานะคะ จะได้รับจากการบรรยายของคุณบุญโรมในวันนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าคืออะไรคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วหลายๆท่านนะคะ ที่เข้ามาสู่ธุรกิจกิฟฟารีนนะคะ
อืม
หลายๆหลายๆท่านก็เดินประสบความสำเร็จในกิฟฟารีน แต่หลายๆท่านก็จากธุรกิจกิฟฟารีนไป
ค่ะ อืม
เนื่องจากขาดการเรียนรู้และลงมือทำสม่ำเสมอ มีหลายๆท่านที่มาทำธุรกิจนะคะ มีความรู้มีประสบการณ์มามากมาย
อืม
นะคะ มาทำแป๊บเดียวก็หายไป
ค่ะ
นะคะ แต่ดิฉันว่าเก่งไม่สำคัญ แต่สำคัญอยู่ที่ตรงความสม่ำเสมอของนักธุรกิจค่ะ
อืมคุณผู้ชมได้ฟังขนาดนี้แล้วนะคะ แค่ฟังไปสั้นๆนิดเดียวเองยังรู้สึกมีกำลังใจในการทำงานขึ้นมาเลยค่ะตอนนี้คุณบุญโรมพร้อมหรือยังคะ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ ดิฉันก็พร้อมแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วค่ะ เราไปรับฟังการบรรยายของคุณบุญโรมบนเวทีกันเลยค่ะ
ท่านไดมอนด์ ท่านผู้นำ ท่านนักธุรกิจเครือข่ายทุกท่านนะคะ ดิฉันบุญโลมสอนสุภาพ พาราไดซ์ศูนย์ปทุมธานี สวัสดีค่ะ จะไม่มีดิฉันในวันนี้นะคะ หากไม่มีบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ให้โอกาสดิฉันมาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับทุกท่านในวันนี้ค่ะนะคะ ดิฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีบุคคลท่านนี้นะคะ ที่ทำให้ดิฉันชีวิตดิฉันเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ ท่านเป็นนักธุรกิจสตรีดีเด่นโลกนะคะ แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ค่ะ ค่ะและผู้ที่เปิดโอกาสให้กับดิฉันนะคะได้เข้าสู่ธุรกิจนี้นะคะผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise นะคะคุณธานีและค่ะคุณชยุตาชัยจันทาค่ะ ค่ะภายใต้สายงานนะคะของผู้บริหารระดับแกรนด์พาราไดซ์อุบลราชธานีนะคะคุณคุณชุมพลคุณจิตนาอุปนิสากรค่ะ ค่ะต้นสายของดิฉันนะคะอยู่ไกลถึงอุบลราชธานีนะคะ มารู้จักตัวดิฉันก่อนนะคะว่าดิฉันเป็นใครมาจากไหนนะคะดิฉันเป็นคนจังหวัดนครราชสีมานะคะมีคนจังหวัดเดียวกันบ้างไหมคะ ขอดูมือนิดนึงค่ะอุ้ยคนจังหวัดนครราชสีมาหน้าตาดีทุกคนนะคะ <laughs> ค่ะนะคะแล้วก็ตัวดิฉันเองเป็นคนขาดโอกาสนะคะก็คือมีความรู้แค่ประถมศึกษาปีที่หกเท่านั้นเองนะคะ ตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นมีพี่น้องสี่คนนะคะเป็นลูกคนโตนะคะก็เลยเสียสละให้น้องได้เรียนหนังสือนะคะ ในในความรู้ที่ดิฉันมีอยู่นะคะแค่ประถมศึกษาปีที่หกนะคะดิฉันต้องมีทางเลือกระหว่างการอยู่บ้านทำนานะคะกลับมาทำงานโรงงานนะคะดิฉันจึงเลือกที่จะมาทำงานโรงงานนะคะเพื่ออยากได้เงินสักก้อนหนึ่งนะคะกลับไปบ้านนะคะแต่ทำมาสิบห้าปียังไม่ได้กลับเลยนะคะ ค่ะแล้วก็บริษัทแรกนะคะที่ดิฉันได้มีโอกาสมาทำนะคะก็คือบริษัทไทยวาฟู้ดแวร์นะคะก็คือเป็นโรงงานเป็นโรงงานแรกนะคะที่ดิฉันได้มาทำตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะที่ฉันมีค่าแรงที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทนะคะ จริงๆแล้วในชีวิตของคนทำงานประจำนะคะสิ่งที่อยู่ในใจมากที่สุดนะคะที่อยากได้ก็คือเงินใช่ไหมคะอยากมีค่าแรงเพิ่มขึ้นอยากมีสวัสดิการดีๆอยากมีโบนัสดีๆนะคะดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่อยากได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อนบอกบริษัทนี้ดีดิฉันก็โอเคค่ะย้ายนะคะย้ายบริษัทนะคะ ที่ย้ายบ่อยๆไม่ใช่ขยันแต่แสวงหาโอกาสนะคะย้ายทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะคะในชีวิตการทำงานนะคะทั้งหมดสิบสามบริษัทกับสิบห้าปีค่ะ บริษัทสุดท้ายค่ะอยู่นานที่สุดเก้าปีครึ่งท่านทราบไหมคะว่าทำไมอยู่นานที่สุดไปไหนไม่ได้แล้วนะคะเพราะอายุเยอะแล้วนะคะวุฒิการศึกษาก็ไม่มีแต่จริงๆแล้วนะคะดิฉันเองเนี่ยเปลี่ยนงานบ่อยก็เหมือนเดิมค่ะเพราะตัวเองเนี่ยมีวุฒิการศึกษาแค่นี้ไปอยู่บริษัทไหนก็เหมือนเดิมได้ค่าแรงเท่าเดิมขั้นต่ำเหมือนเดิมนะคะแต่บริษัทนี้นะคะอยากจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เงินสักทีนะคะมีเงินเดือนประจำแค่ ห้าพันหกร้อยเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะอยากเก็บเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อจะกลับนครราชสีมานะคะแต่ไม่ได้ได้มาหนึ่งคนค่ะคนนี้นะคะวันนี้มาด้วยนะคะขอพลังเสียงปรบมือดังๆให้คุณเอกวิทย์ค่ะ ได้มาหนึ่งคนนี่เลือกแล้วนะคะ <laughs> เลือกมาแล้วนะคะเลือกมาแล้วนะคะพากลับไปบ้านคุณแม่บอกว่าจริงๆแล้วลูกก็หน้าตาดีเนาะ <laughs> แต่ทำไมมีสามีนะคะหล่อหล่อน้อยอย่างนี้นะคะแต่ดิฉันก็พอใจนะคะดิฉันได้เลือกแล้วเพราะดิฉันไม่ได้เลือกคนที่หน้าตานะคะ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเจ็ดวันแรกดีมากๆเลยค่ะนะคะเจ็ดวันแรกดีมากๆเลยดิฉันคิดว่าดิฉันตัดสินใจถูกแล้วที่เลือกผู้ชายคนนี้มาเป็นคู่การที่เรามีคู่เราก็อยากได้มาคูณใช่ไหมคะ อ่าเรามีค่าแรง ห้าพันหกร้อยเก้า บาทสามีมีค่าแรง เจ็ดพันแปดร้อย ดิฉันคิดเลยต้องได้ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะแต่ที่ไหนได้นะคะสามีดิฉันเลิกงานกินเหล้าทุกวันค่ะ นะคะกินเหล้าทุกวันกินเหล้าทุกวันดิฉันจะทำยังไงดีนะคะแต่กินเหล้าเนี่ยมันก็เลิกกันไม่ได้ใช่ไหมคะนะคะเพราะว่าหายเหล้าหายเมาก็ดีกันใช่ไหมคะแต่ถ้าไปมีผู้หญิงอื่นก็น่าเลิกใช่ไหมคะดิฉันก็ต้องทนค่ะนะคะต้องทนดิฉันก็ไปทำงานประจำนะคะ สาเหตุที่ดิฉันรู้จักกิฟฟารีนมีเพื่อนคนนี้นะคะเล่าให้ดิฉันฟังว่ากิฟฟารีนสินค้าดีนะเนื่องจากตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นฝ้านะคะเพื่อนแค่เล่าแต่ไม่ได้ชวนนะคะเพื่อนแค่เล่าแต่ไม่ได้ชวนแต่ปัจจุบันนี้คนนี้เป็นลูกทีมฉันเรียบร้อยแล้วนะคะเล่าให้ดิฉันฟังนะคะดิฉันก็เลยเดินไปที่ศูนย์กิฟฟารีนปทุมธานีค่ะนะคะไปเพื่อขอซื้อสินค้ากิฟฟารีนนะคะก็คือครีมทาฝ้าหนึ่งหลอด แต่น้องที่ศูนย์ไม่ขายค่ะบอกว่าพี่คะเป็นสมาชิกไหมดิฉันถามว่าทำไมต้องเป็นสมาชิกเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นสมาชิกเนี่ยจะมีส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสมัครครั้งเดียวตลอดชีวิตนะคะมีสองคำที่โดนใจนะคะก็คือ สมัครครั้งเดียวตลอดชีวิตดิฉันชอบค่ะไม่ต้องต่ออายุนะคะและอันที่สองค่ะถ้าสมัครได้สองคนแถมมีประกันแสนสองดิฉันคิดเลยนะคะถ้าคุณเอกวิทย์ตายดิฉันได้เลยแสนสองค่ะ ค่ะดิฉันก็สมัครนะคะโดยไม่มีผู้แนะนำนะคะดิฉันไม่รู้ธุรกิจคืออะไรนะคะดิฉันก็เป็นผู้บริโภคที่ดีหนึ่งปีนะคะและมีได้ได้มีโอกาสมารู้จักกับผู้แนะนำก็คือคุณธานีนะคะท่านก็ได้เล่าให้ดิฉันฟังว่าธุรกิจกิฟฟารีนมันดีนะน้องสามารถทำเป็นธุรกิจได้น้องจะมีโอกาสน้องจะประสบความสำเร็จน้องจะนู่นนี่นั่นดิฉันก็แค่ฟังเพราะตัวดิฉันเองจบแค่ประถมศึกษาปีที่หกธุรกิจรู้ไหมไม่รู้นะคะแต่รู้ว่าสินค้าของกิฟฟารีนใช้ดีดิฉันชอบนะคะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บท่านก็มีความพยายามที่จะเล่าให้ดิฉันฟังนะคะเดือนแรกดิฉันได้เงินปันผลจากกิฟฟารีนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทดิฉันเริ่มคิดแล้วค่ะเงินมาได้ยังไงนะคะแต่ก็ยังไม่ตัดสินใจทำนะคะหลังจากรู้แผนการตลาดแล้วก็เลยไปปรึกษาคนเดิมอีกค่ะ นะคะไปปรึกษาสามีค่ะท่านว่าสามีจะเห็นด้วยไหมคะ ไม่เห็นด้วยค่ะเขาบอกดิฉันเลยว่าไร้สาระ ขายแป้งสบู่ยาสีฟันยาสระผมจะได้เงินได้ยังไงทำงานประจำดีแล้วตั้งใจทำโอทีเก็บเงินหน้าที่การงานจะได้ ขยับขึ้นนะคะดิฉันไม่เชื่อนะคะดิฉันไม่เชื่อท่านนะคะ upline ดิฉันก็พยายามนะคะพาดิฉันไปประชุมที่โน่นพาดิฉันไปประชุมที่นี่ดิฉันก็ไปนะคะและ upline ดิฉันก็ท่านก็ฉลาดท่านท่านรู้ว่าตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นคนขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะท่านพาดิฉันไปฟังบุคคลท่านนี้นะคะ คุณคุณพี่เตือนใจและคุณพี่ชวีธรณีนะคะท่านมีประวัติที่น่าสนใจและคล้ายๆดิฉันนะคะท่านจบประถมศึกษาปีที่สี่นะคะดิฉันนึกในใจอุ้ยฉันจบตั้งป หก ฉันก็คงจะทำได้นะคะดิฉันก็ฟังท่านนะคะท่านก็เล่าให้ดิฉันฟังเปลี่ยนแปลงมากมายที่ศูนย์กิฟฟารีนปทุมธานีนะคะ อีกใจหนึ่งดิฉันก็เชื่ออีกใจหนึ่งดิฉันก็ไม่เชื่อนะคะแต่ตัวคุณชวีและคุณเตือนใจเนี่ยเอาใบสลิปมาให้ดิฉันดูนะคะท่านได้เงินจากกิฟฟารีน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดิฉันก็ตื่นเต้นนะคะสิ่งหนึ่งที่ดิฉันดูในใบสลิปนะคะดิฉันดูเลยชื่อถูกต้องไหม บ้านเลขที่อะไรซอยอะไรหมู่บ้านอะไรนะคะ ท่านเชื่อไหมคะว่าหลังจากที่ท่านประชุมเสร็จดิฉันชวนสามีดิฉันไปดูบ้านของท่านว่าสองคนนี้มีตัวตนจริงไหมนะคะดิฉันเป็นคนที่เชื่ออะไรยากแต่ถ้าดิฉันเชื่อแล้วดิฉันเชื่อเลยค่ะนะคะตั้งแต่วันนั้นนะคะท่านตัวดิฉันเองเห็นท่านนะคะมีบ้านมีตัวตนจริงๆนะคะดิฉันก็เลยมาเปรียบเทียบกับตัวเองว่าถ้าคุณทำได้ฉันก็ทำได้นะคะดิฉันบอกตัวเองวันนี้ต้องขอพลังเสียงปรบมือดังๆขอบคุณคุณเตือนใจและคุณชวีธรณีค่ะผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise ค่ะ ค่ะนะคะหลังจากตัวเองมั่นใจแล้วนะคะตัวดิฉันเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะคะไปฟังอีกบุคคลท่านหนึ่งนะคะที่ศูนย์กิฟฟารีนนะคะดอนเมืองนะคะท่านทำให้ดิฉันเข้าใจธุรกิจกิฟฟารีนมากขึ้นทำให้ดิฉันนะคะดิฉันมั่นใจแล้วว่ากิฟฟารีนได้จริงนะคะและมีคนประสบความสำเร็จจริงนะคะดิฉันเข้าเรียนรู้ทุกรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นศูนย์ปทุมธานีนะคะมี โอ พี พี นะคะมีเรียนรู้แผนการตลาดฝึกเขียนแผนการตลาดดิฉันไปนะคะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บดิฉันจะมาโรงแรมอินทราดิฉันจะมาโรงแรมอินทราสม่ำเสมอค่ะนะคะมาทุกวันอังคารยกเว้นน้ำท่วมนะคะมาทุกวันอังคารนะคะลูกทีมไม่มาดิฉันมาแม่ทีมไม่มาดิฉันมาเพราะดิฉันรู้แล้วว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนไม่เกี่ยวกับ upline และไม่เกี่ยวกับ downline ใช่ไหมคะนะคะถ้าวันนี้เรามาเรียนรู้นะคะเราจะนำพาคนอีกมากมายนะคะมาประสบความสำเร็จกับเรานะคะวันนี้ดิฉันจึงมาเรียนรู้ค่ะนะคะและตอกย้ำความมั่นใจนะคะที่ยิ่งใหญ่หลายๆคนเนี่ยก็คือเขาจะคิดว่าธุรกิจกิฟฟารีนเป็นงานขายของนะคะ เป็นงานเล็กๆมันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ยังไงนะคะดิฉันพาตัวเองและทีมงานนะคะไปดูบุคคลที่ประสบความสำเร็จรับตำแหน่งรับรถเบนซ์นะคะที่ไบเทคบางนานะคะทำให้ตัวเองและทีมงานมั่นใจยิ่งขึ้นนะคะดิฉันลงลุยภาคสนามนะคะ เรียนรู้เนื้องานค่ะนะคะวันนี้ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจใดก็แล้วแต่ในงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่รู้เนื้องานเราไม่รู้งานจริงๆเนี่ยเราทำไม่ได้ค่ะนะคะเราต้องรู้แผนการตลาดวันนี้ถ้าเราฟังแผนการตลาดไปแล้วแต่ตัวเราเขียนแผนการตลาดไม่ได้พูดแผนการตลาดไม่ได้ motivate แผนการตลาดไม่ได้ท่านไม่มีทางได้คนทำงานแน่นอนค่ะท่านจะได้แต่คนซื้อสินค้าใช้เพราะเขาไม่อยากได้เงินเขาไม่รู้ว่าเงินคืออะไรเงินจะมาได้ยังไงใช่ไหมคะนะคะเราต้องเล่าพูดแผนการตลาดให้ฟังนะคะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บตัวดิฉันเองก็ได้ศึกษาสินค้านะคะเรียนรู้สินค้าดิฉันจะพยายามถึงแม้ตัวเองจะมีความรู้น้อยอ่านหนังสือก็ไม่ค่อยออกนะคะแต่ดิฉันก็พยายามเรียนรู้ที่จะ เอาสินค้าตรงนี้ไปต่อยอดให้กับทีมงานให้กับเครือข่ายเพราะธุรกิจจะมั่นคงสินค้าจะต้อง เป็นไปอย่างธรรมชาติใช่ไหมคะนะคะหลังจากสินค้าแล้วดิฉันก็ฝึกวิธีการชวนคนค่ะนะคะเพราะคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะท่านว่าคนทุกคนเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็ชอบให้เราพูดแรงๆบางคนก็ชอบให้เราพูดเบาๆบางคนมีความรู้ดีก็ต้องใช้อีกภาษาหนึ่งบางคนไม่ค่อยมีความรู้ก็ต้องพูดอีกภาษาหนึ่งใช่ไหมคะวิธีการชวนคนไม่เหมือนกันถ้าวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่ายถ้าคุณเก่งคนนะคะคุณจะคุยกับคนรู้เรื่องนะคะวันนี้คุณไม่ต้องไม่ต้องเก่งไปกว่านี้หรอกค่ะถ้าคุณทำสามอย่างนี้ได้และคุณสม่ำเสมอคุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บดิฉันทำงานสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าสามีดิฉันไม่เห็นด้วยนะคะครั้งแรกที่ดิฉันเข้ามาสู่ธุรกิจกิฟฟารีนดิฉันทำคนเดียวนะคะสามีไม่เห็นด้วยท่านเชื่อไหมคะว่าดิฉันชวนสามีดิฉันหนึ่งปีเต็ม นะคะชวนสามีหนึ่งปีเต็มเวลาเราซื้อสินค้ากิฟฟารีนไปหิ้วสินค้าเข้าบ้านมองด้วยสายตาแปลกๆใช้แล้วสวยตายเลยเนาะ ท่านเคยได้ยินไหมคะ สามีท่านเคยพูดคำนี้ไหมคะ เคยใช่ไหมคะท่านอย่าหมดกำลังใจนะคะนะคะท่านอย่าหมดกำลังใจนะคะเพราะว่าดิฉันรู้ว่าถ้าฉันดิฉันชวนคนนี้ได้นะคะดิฉันสบายนะคะวันทุกวันนี้นะคะท่านก็ทำให้ดิฉันทุกอย่างเลยนะคะวันนี้มีท่านใดบ้างคะที่ สามีไม่เห็นด้วยขอดูมือนิดนึงค่ะ มีไหมคะสามีไม่เห็นด้วย อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะนะคะอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะมีไหมคะภรรยาไม่เห็นด้วยมีไหมคะ มีนะคะอยู่ข้างๆนะคะไม่เป็นไรค่ะเรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไรนะคะเราทำสักวันหนึ่งเขาจะมาเขาจะมาก็ต่อเมื่อเขาเห็นเงินใช่ไหมคะนะคะสามีดิฉันก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะรับเงินปันผลจากกิฟฟารีนนะคะเดือนตุลาคมนะคะปีสี่เก้านะคะชื่อบุญรวมสอนสุภาพเนาะแล้วก็เอกวิทย์ทองผอมนะคะดิฉันทำกิฟฟารีนควบคู่กับงานประจำนะคะ ดิฉันทำงานประจำเงินเดือน ห้าพันหกร้อยเก้า บาทแต่ดิฉันทำกิฟฟารีนเย็นๆหลังเลิกงานนะคะบางวันก็ทำบางวันก็ไม่ได้ทำดิฉันได้เงินจากกิฟฟารีนนะคะ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาทค่ะ ใบสลิปใบนี้นะคะเป็นจุดเปลี่ยนนะคะทำให้ชีวิตดิฉันเปลี่ยนไปดิฉันกลับมาคิดเลยว่าดิฉันทำกิฟฟารีนเย็นๆหลังเลิกงานนะคะยังไม่ได้ออกทำเต็มที่เลยแต่มีรายได้มากกว่างานประจำตั้งห้าเท่าเนี่ย แล้วเราจะอยู่ทำไมบอกตัวเองนะคะดิฉันไปปรึกษาสามีเลยค่ะ สามีบอกว่าถ้าคิดว่าทำได้ก็ลาออกไปเลย ให้กำลังใจดีมากนะคะดิฉันก็บอกว่าดิฉันจะออกนะคะดิฉันก็ไปปรึกษานะคะหลายท่านเขาก็บอกว่าออกไปเลยดิฉันก็ออกเลยนะคะดิฉันบอกสามีว่าออกอย่างเดียวไม่ได้ดิฉันไม่มีแขนไม่มีขาต้องออกรถให้ดิฉันด้วยนะคะดิฉันก็บอกให้สามีไปออกรถมาให้ดิฉันหนึ่งคันโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ป้ายแดงค่ะ ออกเองขับเองนะคะออกวันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบแปดชนเลยค่ะนะคะวันที่ยี่สิบแปดชนเลยนะคะดิฉันทำกิฟฟารีนแบบนี้นะคะ มานะคะแล้วสามีดิฉันนะคะก็ทนไม่ไหวเพราะดิฉันชนบ่อยเหลือเกินนะคะใบเคลมเนี่ยเต็มรถเลยวิริยะประกันภัยนะคะเขาบอกว่าคุณบุโรมเอาอีกแล้วเหรอนะคะดิฉันรถเบนซ์ดิฉันก็ชนมาแล้วนะคะนะคะดิฉันชนไม่เลือกเลยนะคะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บสามีทนไม่ไหวสามีบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันฉันจะลาออกจากงานประจำนะคะมาขับรถให้เธอดิฉันบอกได้เลยเดี๋ยวดิฉันให้เงินเดือน สองพัน บาทค่ะ